ถ้ามีคนถามว่าคะแนนห้องนี้เท่าไหร่จะถามกลับไปว่าแค่
ให้ เรา มี
10หรอ เพราะบอกเลยว่าห้องสวยดูเรียบหรูในราคาผ่อนแค่หลักพันแบบนี้ต้องให้เต็ม100เท่านั้น
ห้อง ใน แบบ
และนี่ก็คือโครงการลุมพินีวิวราษฎร์บูรณะริเวอร์วิว1 ห้องสวยวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จุดแรกที่ต้องให้คะแนนเลยคือผนังและไฟดาวไลท์ตรงโซนห้องนั่งเล่นจากให้ความสวยงามแล้วไฟดาวไลท์ก็เป็นแบบถนอมสายตาเขายังมีบานเลื่อนกั้นแบ่งโซนระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่นไม่น่าเชื่อว่าเขาให้เตียงและฟูกขนาด
ห้อง ที่ จุด งาน นอก และ ที่ และ
5 ฟุตไปฟรีๆ บอกเลยว่าแค่เอาหมอนกับผ้าห่มมาก็พร้อมนอนงานผนังฝั่งห้องนอนก็ไม่น้อยหน้าตกแต่งแล้วก็ติดไฟดาวไลท์ให้อีกสามารถนั่งพิงหัวเตียงอ่านหนังสือก่อนนอนได้เลยให้ดู
ส่วน เพราะ ซึ่ง ให้
detail กันจะชัดว่าของเขางานเนียบจริง ส่วนห้องนอนก็มีตู้เสื้อผ้า built-in มาให้ดีเลยคือไม่เกะกะตู้ก็ใหญ่สามารถใส่เสื้อผ้าของคน
พอ และ
1-2 คนได้เลยโซนนี้ก็มีแอร์มาให้ด้วยนะ
และ พอ
เปิดหน้าต่างออกไปเราบอกเลยว่าโอ้โหวิวสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นวิวท้องฟ้าหรือวิวเมืองที่สำคัญคือกระเบื้องเขารื้อใหม่หมดเปลี่ยนเป็นกระเบื้อง
และ
SPC ที่ทนทานกันน้ำ
ที่
100%และยังกันไฟลามอีกด้วยดูแลทำความสะอาดง่ายแถมปลอดภัยห้องนี้เขาก็ยังมีโซนครัว
ดู ห้อง
built-in มาให้อีกด้วยว่าโซนนี้จะเหมาะกับการทำอาหารเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นการอุ่นอาหารนะทุกคนทำอาหารเสร็จปุ๊บก็สามารถมานั่งทานตรงนี้ได้เลยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกินไปเหงื่อตกเพราะเขามีแอร์
แต่ว่า ส่วน และ
Carrier ตัวใหม่มาให้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นโซนระเบียงที่กว้างมากและติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อย ส่วนห้องน้ำของเขาก็จะแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจนโถสุขภัณฑ์สีขาวสะอาดตาไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างหน้าหรือว่าโถสุขภัณฑ์ก็ยังให้เครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีอีกหนึ่งเครื่องบอกเลยว่าห้องสวยให้เฟอร์ครบขนาดนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่
ให้ และ บอก
6,000 บาท และส่วนกลางที่นี่เขาก็มีให้ทั้งสวนหย่อมทั้งยังมีฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำเพราะฉะนั้นใครสนใจห้องสวยๆแบบนี้สามารถทักมาได้เลยนะ
อีก